ตัวเกมตอนนี้นะครับยังไม่สามารถเปลี่ยนจากกลางคืนนะครับกลางคืนแบบเนี้ย ไปเป็นกลางวันได้นะครับแต่ว่ามันจะมีวิธีนะครับมันจะมีวิธีอยู่ก็คือเราต้องนอนหลับนะครับ สังเกตตรงนี้ผมจะแนะนำตรงนี้ให้หลอดเนี่ยนะครับมันหมดหลอดก่อนอันนี้คือค่าความง่วงนะครับ เห็นไหมมันหมดหลอดละแล้วก็เวลาที่เราแตะหน้าปัดเกียร์เนี่ยนะครับมันจะแสดงเวลาในเกมตอนนี้คือเกือบ4 ทุ่มละ มันจะมืดเนี่ยตอน 19 นาฬิกานะครับหรือว่า 1 ทุ่มแล้วก็มันจะเริ่มสว่างตอนตี 5นะครับ ตอนนี้มันก็เลย 3 ทุ่มมาแล้วเดี๋ยวเราไปนอนกันวิธีการนอนก็คือให้เราหา จุดนอนนะครับที่มันเป็นตัว Z ซ้ายมือนะครับจะเป็นจุดล้างรถ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดซ่อมรถเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นจุดนอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกลางคืนเป็นกลางวันกันนะครับ มุมไหนดีครับมุมนี้เนาะ จากนั้นให้เราเลือกนะครับ8 ชั่วโมงมาเลย กดหลับ นะครับเราก็มาตื่น 6 โมง แต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยแนะนำให้ตื่นตอนประมาณตี 4 ตี 5เนาะเพราะว่าขับตอนเช้าๆเนี่ยนะครับมันจะมีหมอกลงสวยงาม นี่ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนกลางคืนเป็นกลางวันเนาะก็คือให้เรานอนนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือขับตรงนี้ให้มันหมดหลอดนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยเราไม่ต้องนอนเราไปนอนตอน ประมาณ 2 ทุ่มขึ้นไปเนาะนะครับ 2 ทุ่มขึ้นไปนอน 8 ชั่วโมงไป ถ้า 3 ทุ่มก็นอน 7 ชั่วโมงเนาะมันก็จะเป็นกลางวันแบบนี้ครับ ลองไปทำดูนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ